สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะ superman เกมมิ่ง ในวันนี้นะครับ map ของเราจะเป็นธีมเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่เว้ย นี่ map นี้เลย Super Hero Adventure Obby map นี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map Obby ดีๆเลยก็ว่าได้ เพราะว่าผมไปดูตัวอย่างมาละ ด้วยเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนมากๆ เดี๋ยวกูอ่านให้ฟัง โอ้ไม่ด็อกเตอร์อีวิลได้ขโมยพลังของกัปตันบล็อกไป และเขานั้นมีแผนที่จะยึดครองโลก อันนี้เป็นเนื้อเรื่องที่เขาเขียนบทมามากกว่า หนึ่ง เดือนนะครับ เนื้อเรื่องถือว่าดีใช้ได้ และอย่างที่สองแอนิเมชันก็ดีนะครับ ภาพกราฟิกอะไรก็สวยด้วย อย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปไว้ว่าเกมแนว Obby ส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Roblox จะเป็นในรูปแบบนี้ gg คือนอกจาก Platinum Fall แล้วก็ยังมีคนสร้างคนเนี้ยที่ผมคิดว่าน่าจะไว้ใจได้เนาะ เอาว่ะมาว่ะ แหมมีเพลงด้วย เต้นตามมาเลย เดี๋ยวลิขสิทธิ์ก็ตามมาด้วยโคตรชอบ Press any key to continue เย้ เล่นพร้อมกันเลย นี่นะครับ อันนี้เขามีเนื้อเรื่องบอกเราด้วยเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงมีปุ่มปิดเสียงไหมโอเค มีปุ่มปิดเสียง โอ้ไม่ด็อกเตอร์อีวิลได้ขโมยพลังของกัปตันบล็อกไป และเจ้าหมอนั่นก็เผลอให้นายโดยอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นฝ่ายช่วยกัปตันบล็อกครับผม เพื่อทวงพลังของเขากลับมาเว้ย นั่นหมายความว่าตอนนี้เรามีพลังพิเศษใช่ไหมนี่กูอุตส่าห์ลงทุนซื้อชุดเลยนะเว้ย เป็นไง คนพิการ gaming แต่ว่าเป็น superman มันหล่อจริงๆเลยเย็ดแค่ ไม่นะด็อกเตอร์อีวิลได้ขโมยพลังของฉันไป แล้วก็เผลอให้นายไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนายจะต้องมาช่วยฉันหยุดด็อกเตอร์อีวิล oh god ดูหน้าตากูด้วยว่ากูอยากช่วยหรือเปล่า งานเข้าจริงๆเลย โอเคครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่า ทำไมบ้านเขาซับซ้อนจังวะ ไปตรงนี้ไม่ได้ด้วย นี่เลย checkpoint แรก ค่อนข้างที่จะ easy นะครับ เดี๋ยวดิทำไมตัวกูมันแลดูอ้วนๆวะ กูไม่น่าแต่งชุดแบบนี้แล้วไม่น่าเอารถเข็นตรงนี้มาเลยอะ เอาละคราวนี้นายก็ลองใช้พลังของฉันดู ฉันอยากจะให้นายใช้ super speed เพื่อที่นายนั้นจะได้เข้าไปถึงในเมือง และอย่าลืมหลบสิ่งกีดขวางด้วยล่ะ ยังไงว่า super speed โอ้ นี่ไงพลังกูมาละ my god super speed วิ่งเร็วมาก <laughs> เร็วสุดๆ เดี๋ยว กูวิ่งอาจจะเร็วกว่านี้หรือเปล่า แม่เจ้าเร็วมากๆ สิ่งกีดขวางอย่างนั้นเหรอกระโดดข้ามแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจะเย็น มันเก่งจริงๆเลยว่ะ คชาจังหวะนี้มี super speed แล้วเนี่ย เจ็ดเค เอาละอันไหนจุด save คุณผู้ชมหลายคนอาจจะถามนะครับผมว่าผมเล่นเกมแนว obby ทำไม เกมแนว obby เนี่ยกูบอกได้เลยนะเว้ยว่าถ้าคุณเล่นเยอะๆนะครับ มันจะช่วยเสริมสร้างให้คุณนั้นเก่ง parkour ขึ้นเว้ย ตอนนี้ตำรวจได้บล็อกทางถนนเอาไว้หมดแล้ว และฉันนั้นก็ไม่มีพลังด้วย เขาจะต้องไม่เชื่อฉันอย่างแน่นอนเลยว่าฉันนั้นเป็นกัปตันบล็อกตัวจริง แป๊บหนึ่งครับ เราสามารถกดมาตรงที่ shop แล้วก็ซื้อปืนยิงหัวไอ้หมอนี่ได้ไหม ดูแล้วมันน่ารำคาญใช่ไหม ที่นี่เองผ่านไปไม่ได้นะกูกั้นเอาไว้แล้ว เฮ้ๆนี่เองใส่ชุดกัปตันบล็อกแล้ว คิดว่าจะหลอกพวกเราได้อย่างนั้นเหรอฮะ เฮ้ยแต่เรากัปตันบล็อกตัวจริงนะเว้ย กูมีพลัง speed ด้วย จริง ๆ นะ แกไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันว่าเป็นตัวปลอม แกมันลูกนอกพอ แสดงว่าเราต้องมาทางนี้นะ ภารกิจต่อไปหลบสิ่งกีดขวาง แม้แต่กระเป๋ามึงยังต้องหลบเนี่ยนะ กระเป๋าแม่งกระจัดกระจาย โอ้ เกือบตายไปละ รถเข็นมันใหญ่เกินไปอ่ะ เอาละ อันต่อไปนะครับ เขาวงกตแบบชัวร์ๆ จริง ๆ เกมแนว obby ดีๆอ่ะ ผมอยากจะให้มันแบบทำยากๆหน่อย เหมือนกับของ Platinum Fall เงี้ยมันจะมีการไล่ระดับความง่ายความยากนะครับ คือแบบเล่นหลังๆมานี่กูแทบจะต้องเติมมาอย่างเดียว <laughs> บางอันไม่มีจุด save ให้กูด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมแนว obby ดีๆนี่ควรที่จะต้องไปดู Platinum Fall เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ของคุณ Sunwork เขาก็ทำออกมาดีนะ ที่กูเล่นอยู่ว่าของคุณ Sunwork แล้วกูต้องทำยังไง เฮ้ย What มีแอนิเมชันด้วย ว้าว แม่เจ้า ธรรมดาที่ไหน ดูสิ ธรรมดาที่ไหน อืม กูเกลียด ไอเด็กบ้านนี่มึงเล่นโยโย่ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เล่นโยโย่แล้วกูยังต้องหลีกสิ่งกีดขวางพวกนี้ ดูกูว่าต่อยด้วย superman punch เลยนี่ เอาละมาตรงนี้ นี่มี checkpoint นะครับ กระโดดเบอร์เกอร์ สุดยอดมาก กระโดดมาตรงนี้ นี่เราตามทันคุณผู้หญิงแล้วเด้อ นี่ checkpoint แล้วคุณผู้หญิงโดดไปเลย โดดไปเลย ผมไม่สามารถผลักเขาตกได้วะทำไมเป็นอย่างนี้วะ คุณผู้หญิงเขาใช้สมาธิหนักมากเลยครับ ดูดิ ใช้เวลานานไปไหน เดินผ่านมาเลย หรือเขาเล่นในโทรศัพท์ oh my god เอาละตรงนี้มีจุด save point เยี่ยมเลยรีบวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง now ไออันสุดท้ายมึงให้เวลากูหน่อยก็ได้ ทำไมของง่ายๆแค่นี้กูต้องมาตายด้วยวะ นั่นนี่อะไรเนี่ย พวกเราเชื่อว่าโจรได้ทำแผนที่ชั่วร้ายตกเอาไว้ ซึ่งตอนนี้พวกเราเจอมันสองสามชิ้นแล้ว แต่ฉันอยากจะให้นายหาของพวกนี้ให้กับเรา แล้วเราจะให้นายผ่านไปแปด missing piece โน้ตบุ๊กแบบนี้เลยเหรอ กูเจอมาแล้วอันหนึ่ง แล้วให้เอามาส่งตรงนี้ ให้หายครบแปดอัน เย็ดแค่จัดไปเลย เราสามารถเก็บแบบ stack stack กันได้ไหม ไม่ได้ เราต้องแบบเก็บทีละอันแล้วเอาไปส่ง oh god แล้ว bye people เธอมาได้อย่างไร นี่มันชักจะเร็วเกินไปแล้ว มันเหลืออีกอันนึงอ่ะ มันอยู่ไหนวะ ผมเดินดูทั่วแล้วนะครับ อาจจะอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า อันสุดท้ายไง อันสุดท้าย นี่ไงเจอแล้ว แผ่นสุดท้ายมันอยู่ในบ้านนี่เอง หล่อเท่จริงเอาไปแล้วคุณตำรวจเปิดทางให้กูด้วย please ว้าวแม่งมีการ์ตูนให้กูอ่านด้วยเว้ย นี่เอาไปเลยครับทั้งหมดแปดแผ่นขอบคุณมากเลยนะกัปตันบล็อกไหนมาดูหน่อยว่าเขาว่าอะไรกันบ้างข้อที่หนึ่งขโมยของจาก School Science Fair ข้อที่สองควบคุมทั้งเมืองข้อที่สามนั่นจุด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 ข้อที่สี่ยึดครองโลก อืมแต่โรงเรียนที่ว่านั่นมันอยู่ไม่ไกลจากนี่ไม่ใช่เหรออย่างนั้นไปกันเถอะพวก ได้เวลาหยุดโจรร้ายแล้ว อันนี้คือตัวกูนะครับทำหน้าแบบเออพวกมึงไปทำกันเองได้ไหมเนี่ยอืม เอาละเรามาถึง The Science Fair แล้วนะมันจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นข้างในอย่างแน่นอนเราย่องเข้าไปข้างในแล้วก็หาด็อกเตอร์อีวิลกันเถอะ เย้ มึงแทนที่จะให้กูเป็นแบบพลัง superman ต่อสู้กับปีศาจชอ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 อันนี้ไม่มีนะครับให้กูเดิน parkour เป็น obby อย่างเดียวแต่มันก็มันก็แฟร์อะ เพราะว่าเกมมันก็ obby เนาะพวกเราจะต้องหยุดด็อกเตอร์อีวิลก่อนที่เขานั้นจะสำเร็จแผนของเขาจัดไป เข้า checkpoint ตรงนี้ก่อนเลยมันกระโดดอย่างเท่เลยกูกระโดดด้วยมันกระโดดโอ้ยนอ มันเดินช้า แป๊บหนึ่งมึงเอาแป๊บหนึ่งนะ กูไม่ไหวละ เอาที่สุดวิ่งเร็วมาให้ผมนี่ super speed โอ้โหโอ้โห no โอ้โหเยี่ยมอย่างนี้ดิรวดเร็วสุดๆไปเลย เฮ้ยชึบมันกระโดดโอ้โหโคตรเท่นี่ครับตัดเข้า cutscene เรียบร้อยเราเจอด็อกเตอร์อีวิลแล้วนี่กัปตันบ็อกนี่แกมาทำอะไรที่นี่แล้วแกหาตัวฉันเจอได้อย่างไรมันจบแล้วด็อกเตอร์คืนพลังกูมาเดี๋ยวนี้โอ้ดูเวลานี่สิกูจะต้องไปก่อนนะ ผมกำลังจะมารับแล้วครับท่านตอนนี้ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการแล้วลาก่อนกัปตัน ลล โอ้ god แล้วเราแม่งก็เกาะตามเฮลิคอปเตอร์ไปเนี่ยนะโอ้ไม่ดูนี่สิดูเหมือนว่าด็อกเตอร์อีวิลนั้นจะสะกดจิตพวกตำรวจเอาไว้หมดแล้วโอ้ god ดูหน้าคุณตำรวจดิคุณผู้ชม เหมือนมึงเมาเห็ดป่าเลยที่ไหนมาไม่รู้มันจะมีเห็ดอันหนึ่งนะคุณผู้ชมใน Plants versus. Zombies อ่ะเวลาคุณกินปุ๊บแล้วมันจะแบบมึนๆแล้วทำให้ซอมบี้กลับตัวกลับใจอ่ะเออเหมือนมึงกินเห็ดอันนั้นเลยนี่ตอนนี้พวกแกถูกจับกุมแล้วอย่าขัดขืนใช่หยุดเดี๋ยวนี้เลย ให้เราไปตรงนี้เหรอ โอ้โหกูนอนคุกเลยนอนคุกเป็นเพื่อนกัปตัน เป็นซุปเปอร์ฮีโร่นี่โคตรทุเรศ จริงๆเว้ยเราควรจะแบบสวนคืนต่อยปับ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 มันไม่มี โอเค มันให้กูกดคลิกตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ แล้วคราวนี้กูจะออกไปได้แล้วยัง จืด ให้กูออกไปเออ นึกว่าตัวกูจะอ้วนเกินไปออกไปไม่ได้ละ งั้นตอนนี้เราก็มัดตำรวจที่โดนสะกดจิตเอาไว้นะครับแกจะหนีไปไหนไม่ได้ด็อกเตอร์อีวิลจะต้องทำลายแกอย่างแน่นอน โอเคกูจะไม่ฟังขี้ปากมึงละเราจะรีบเดินทางเคลียร์ให้เสร็จเลยนะครับ ตรงนี้มี checkpoint ใครทำขี้มาหกไว้ตรงนี้วะเนี่ย obby สุดมัน วิ่งเร็วแม่งเลยโอเค ตรงนี้มี checkpoint แล้วไงต่อ นี่รีบขึ้นเฮลิคอปเตอร์เร็วด็อกเตอร์อีวิลตอนนี้กำลังจะควบคุมคนทั้งเมืองแล้ว จัดไป รีบขึ้นฮอไปเลยครับคุณผู้ชม ภารกิจช่วยประเทศสุดยิ่งใหญ่เป็นหน้าที่ของกูแล้วมีข่าวร้ายนิดหน่อยตอนนี้ที่แมนชั่นมีการ์ดเยอะมากและพวกเราไม่สามารถใช้เฮลิคอปเตอร์บินไปได้เราจะต้องหาทางเข้าไปข้างในกันเอง อือหือ อันนี้คือตำรวจยิงเหรอเนี่ย ยิงได้แม่นมาก ด็อกเตอร์อีวิลไม่ต้องการให้พวกแกมารบกวนเราจะยิงแล้วนะยิงเลยว้าว เป็นการยิงที่ epic มากว้าวแป๊บหนึ่งนะใช้นี่วิ่งไปแม่งเลย รู้อะไรไหมกูเป็นซูเปอร์ฮีโร่ กูต้องสามารถบินได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวถ้าบินได้มันจะหมดประโยชน์เลยดิวะ เราบินได้เปล่าวู้โหนี่เกินไปเดี๋ยว หมดเลยความเป็น obby เนี่ยจริงๆซูเปอร์ฮีโร่มันควรที่จะได้ใช้พลังแบบนี้เราแม่งใช้พลังไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ครับผมของพลังที่ กัปตันบล็อกให้กูเนี่ย ดูนั่นตรงนั้นมันเป็นเครื่องสะกดจิตนี่วะนายต้องรีบไปกดปุ่มระเบิดตัวเองเดี๋ยวนี้ นี่คือปุ่มระเบิดตัวเองโอ้ไม่นี่แกหนีมาได้ยังไงวะเนี่ยฮะ นี่แน่ระเบิดตัวเองไปซะ โอ้ไม่นั่นมันไม่ใช่ปุ่มทำลายตัวเองอันนั้นมันเป็นปุ่มเปิดเครื่องเว้ยไอเวนเอ้า แล้วมึงให้กูกดทำแป้อะไรวะ step ต่อไปให้ทำยังไง ให้กู ทำลายไอ้เครื่องสะกดจิตอันนี้คือเราจะต้องโอ้ my god เราต้องกดปุ่มไอ้พวกนั้นหรือเปล่าเอ้าเอาละคราวนี้ก็ใช้พลังของ superman นี่แหละ บินแม่งเลยวู้ เย้ ด็อกเตอร์อีวิลมึงอะจบละ นี่กูอะเก่งสุดๆนะจบละนะครับเราสามารถหยุดแผนร้ายของด็อกเตอร์อีวิลได้ดูหน้าทุกคนดีใจ สุดยอดมากเลยคู่หูด็อกเตอร์อีวิลตอนนี้โดนจับแล้ว และฉันนั้นก็ได้พลังของฉันกลับคืนมาแล้วด้วยแล้วกูล่ะกูไม่ได้พลังอะไรเลยใช่ไหม สุดยอด นี่ครับโดนจับอยู่ฝากเอาไว้ก่อนเถอะกัปตันบล็อก แล้วครั้งหน้าเราจะเจอกัน เรียบร้อย อันนี้คือเคลียร์แล้วใช่ไหม เคลียร์หมดแล้วครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ครับผมที่สร้างสรรค์นะครับสร้างสรรค์มากๆอยากให้คุณผู้ชมมาลองเล่นดูเนาะสำหรับใครคนไหนที่ชอบแนว obby เป็นพิเศษเนี่ย map นี้น่าจะเหมาะกับคุณนะครับ